เอาละทุกคน เราจะได้ซัดกับ อุ้ยมีชุดแปลกๆด้วยเคเวล15ว่ะเอาแล้วว่ะทุกคนเกมนี้น่าจะมันอยู่ครับผมบอกเลยอุ้ยผมยังไม่ได้ perk โกงเลยไม่เป็นไรต่อให้ผมใช้ perk เดียวพอ เราใช้ perk เดียวพอทุกคนเราต่อให้ ชุดแปลกๆเต็มเลยว่ะ ผมยังไม่ได้นี่อ่ะผมยังไม่ได้ perk โกงอ่ะผมมี perk เดียวเอง มี perk เดียวมี perk เดียว เดี๋ยวมาดูว่าเวลาเราเจอเซอร์เล่นเก่งครับเราจะสู้ได้ไหม นะครับทุกคน มาเนี่ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูนะว่า ผีมันยังจะโกงอยู่ไหมถ้าเกิดเจอเซอร์ที่เล่นเป็น4คน มีชื่อสำนักปราบผีด้วยว่าจริงๆ <laughs> สำนักปราบผีเฉยโอเค มาดูกันนะครับว่าผมจะสู้ได้ไหม ผมว่าน่าจะมีรอดนะเนี่ย มีอยู่แล้วแหละ เราเกิดชั้นบนเนาะ ถ้าเราเกิดชั้นบนเซอร์จะอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าผมเจอแล้วครับ เข้ามาจูตรงนี้เลยเหรอ ยังไม่มี skill หายไปแล้ววะ เดี๋ยวผมรอ ulti หาก็ได้ครับ หายไปแล้ว Stamina อ้อคนนี้ให้ตายแล้วครับ ผมไล่นานแล้วเนี่ย Stamina รัวๆ เค ไงล่ะ ผียังโกงอยู่ปะ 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 ต้องคนนี้ครับคนนี้เขาเจ็บแล้วอะ ต้องพังครับไม่งั้นเสียเวลา โดนขังเลยเนี่ยดูดิ โดนลงไปแล้ว เห็นปะจุดจุกมันเยอะครับผมบอกแล้วว่ายังไง ผีก็เล่นยาก ดูดิ ไอ้เหี้ยจุดจุกมันเยอะเกินครับ โดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรวะ ไหนแล้ววะ โอ้โห
นโมพุทธายะปะพาธนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าเขาไม่ได้เข้ามาเหรอ เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ เห็นปะ ผมบอกแล้วว่าจุดจุกมันเยอะเกินไปเว้ย เชื่อผมยัง มีใครยังบอกว่าผีโกงอยู่ปะ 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 หายไปไหนวะ โอ้โหเนี่ยดูดิคือจุดจุกมันเยอะเกินไปเว้ย เชื่อผมยัง เชื่อผมยังว่าจุดจุกมันเยอะเกินไป อยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะ ผมว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องเล่นตัวใหญ่น่าจะ work กว่า ไงล่ะ ยังผียังโกงอยู่ปะ ผียังโกงอยู่ไหม
เออไหนบอกว่าโหด
มันสู้ยากอยู่แล้วเจอเซอร์เล่นเป็น4 คนน่ะ
มันโหดจริง
อ่ะ ยังไงผียังเก่งอยู่ปะ ผียังเก่งอยู่ไหม